กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งพันสิบ ถุงอาทิ นายสุวัฒน์จิราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนส่งมอบถุงพลังใจพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งพันสิบ ถุงอาทิสนามเอราวัณ
โรงพยาบาล
หนึ่ง สอง และ สาม โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ โดยมีนายอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้แทนรับมอบณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ภายในถุงพลังใจมีภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและข้อความให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ความว่าชัยพัฒนาสนับสนุนผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยขอบคุณครับค่ะ ด้วยทรงตระหนักถึงความทุ่มเทเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ โดยมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมให้การสนับสนุนในการต่อสู้กับโรคระบาดในครั้งนี้เคียงข้างกับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ถุงพลังใจดังกล่าวมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ แปด และ เก้า ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สองพัน ถุง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น